สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนตุลาคมนะคะ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้น ชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูว่า พลังงานหลักของคุณเป็นอย่างไร ชาวธาตุน้ำนะคะ พลังงานหลักของคุณเป็นไพ่9ไม้เท้านะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะแบบบางคนมีปัญหาในเรื่องของงานนะ คือเหมือนกับว่าคุณอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงาน แต่ว่าคุณยังต้องอยู่ที่เดิมไปก่อนนะ เพราะว่าคุณอาจจะยังรอจังหวะดีๆในการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานของคุณอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ นกมองว่าคุณมีการคิดเยอะนะไพ่ใบนี้นะคะ ระมัดระวังอะไรประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์เนาะ คุณเกี่ยวข้องกับคนที่มีความแตกต่างกันก็ได้นะคะ แล้วก็ในช่วงนี้นกมองว่า ไม่ว่าสถานการณ์จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ตัวคุณเองก็เป็นคนเก่งนะ มีความสามารถที่จะแบบ จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ รับมือกับสิ่งนั้นได้เนาะ แล้วก็เป็นในเรื่องของ จิตใจของคุณก็ได้นะ ชาวธาตุน้ำ คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง แต่คุณก็ยังมีความอดทนนะ คุณสามารถที่จะควบคุมจิตใจของคุณนะคะ ให้อยู่ไปก่อนได้นะ ประมาณนั้น แล้วก็พลังงานไพ่ใบนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเนาะ ที่นกเห็นนะ มีเรื่องของอสังหานะคะ เรื่องของโชค การเสี่ยงโชคต่างๆนะคะ มรดกอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ หรืออาจจะได้รับผลประโยชน์ในเรื่องนี้ มาดูสิคะว่า ความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นอย่างไร ความรักของชาวธาตุน้ำ ช่วงปักนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง ไพ่ไฮโรแฟนต์นะคะ เกี่ยวข้องกับ ครูบาอาจารย์ได้ที่ปรึกษานะคะ หรือคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าคุณก็ได้ มาดูนะ ความรักของคุณเป็นรักต่างวัยได้นะ ไพ่6ถ้วยนะคะ ต่างกัน 3 ปี 4 ปี 6 ปีขึ้นไปได้นะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคนที่แบบ หน้าอ่อนกว่าวัยนะคะ ถ้าโตกว่าคุณก็คือหน้าเขาเด็กนะ หรือว่าเขาเด็กกว่าคุณไปเลยก็ได้ เพราะว่าเป็นรักต่างวัยนะ ไม่ว่าคุณหรือเขาเนาะ ก็สลับกันได้นะ ในเรื่องของวัย ความรักของคุณในช่วงนี้นกมองว่ามีโอกาสได้เจอกันนะสำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ มีไพ่ของการเดินทาง เพื่อที่จะแบบมาเจอกันมาใช้เวลาร่วมกันเนาะเป็นพลังงานของความผูกพันความคิดถึงนะคะ การได้ใช้เวลาดีๆร่วมกัน ไพ่ Chariot นะคะ คุณเกี่ยวข้องกับ ทางไกลได้เนาะ คนทางไกลชาวต่างชาตินะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ นักเดินทาง คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาก็ได้นะ แล้วก็มีศาสนาที่แตกต่างกัน มีพลังงานของ ชาวราศีพฤษภนะคะ ชาววันอาทิตย์ แล้วก็ชาวกรกฎ ชาววันอังคารขึ้นมาเนาะ คนที่แบบสายสุขภาพนะคะ หรือว่ารักความเร็วก็ได้เหมือนกัน ความรักของคุณในช่วงนี้ชาวธาตุน้ำเป็นยังไงคะ ไพ่เก้าดาบ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ขอดูไพ่เก้าดาบหน่อยนะคะ คือจริงๆนกมองว่าตัวของชาวธาตุน้ำเองเนี่ยมีความกังวล มีความคิดมากนะคะ คุณอาจจะกลัว ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นไปได้ไหม จะทำร้ายคุณอีกหรือเปล่า เหมือนอดีตที่ผ่านมานะคะ ด้วยพลังงานตัวตนของคุณคือไพ่ใบนี้ อย่างที่นกบอกว่าคุณมีความระแวง คุณมีความกลัว คุณมีการสร้างกำแพงขึ้นมาให้กับตัวเองนะคะ นกมองว่าคุณน่ะก็กักกักอยู่นะ คุณไม่กล้าที่จะแบบ เต็มที่กับความสัมพันธ์นี้มากนักเนาะ เพราะว่าตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นแล้วก็เพียบพร้อมมากๆนะคะ เขาเป็นคนบุคลิกดีหน้าตาดีฐานะดีก็ได้ เป็นคนที่โดดเด่นในกลุ่มในวงสังคมของเขาก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีชาววันจันทร์ขึ้นมาเนาะ ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะนะ หรือคุณเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีเสน่ห์มากๆก็ได้ แล้วทำให้คุณรู้สึกแบบ กลัวนะคะ ขอดูนะคะว่า เขารู้สึกอย่างไรนะคะ กับชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ ความรู้สึกของเขา ไพ่ Knight of Swords นะคะ พลังงานชาวธาตุลมนะ เมถุนตุลกุมนะคะ ไพ่สี่ถ้วย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ไพ่เจ็ดดาบ แล้วก็ขอดูไพ่สี่ถ้วยเพิ่มนะคะ ไนท์ถือเหรียญ นกมองว่าเขามั่นคงกับคุณอยู่นะคะ คนคนนี้เนาะ คือคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันอะไรประมาณนี้ แต่เขาเนี่ยคือมั่นคงกับคุณนะ เขาอยากมาหาอยากมาเจอคุณนะคะ แล้วก็คอยสอดส่องคุณอยู่เสมอๆ ขอดูไพ่เจ็ดดาบนะคะ เนี่ยคนคนนี้แม้ว่าจะมีคนเข้ามานะ เขาก็ปฏิเสธ โอกาสอื่นๆนะคะ คนที่เข้ามาความสัมพันธ์อื่นๆนะ พลังงานชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนเนาะ นกว่าคนคนนี้เขาก็มีความแบบ กลัวเหมือนกันนะไพ่เจ็ดดาบเนี่ยคือเขาก็ไม่ได้แน่ใจหรอกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไง แต่ถ้าถามว่ารู้สึกอย่างไรกับคุณเขารู้สึกดีแน่นอนนะคะ เขามีใจให้กับคุณแน่นอนตัวเขาเองก็เป็นคนที่มีอดีตนะคะมี บาดแผลมาก่อนเนาะทางความรักนะคะเขาเองก็กลัวเหมือนกัน หรือว่าเขากังวลเกี่ยวกับเรื่องของระยะทางระหว่างคุณและเขาก็ได้นะคะ นะ คุณพิเศษที่สุดอะนะสำคัญที่สุดในเวลานี้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนกมองว่า ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องของระยะทางที่เป็นอุปสรรคเวลาต่างๆที่ต้องรอคอยนะความแตกต่างอะไรก็ตาม คนคนนี้ค่อนข้างที่จะแบบ มั่นคงกับคุณมากๆแล้วเขาก็ปฏิเสธนะโอกาสอื่นๆที่เข้ามาด้วยนะเพราะว่าคุณเนี่ย สำคัญที่สุดแล้วนะคะไพ่ The Empress นะอยู่ในใจเขานะคะเป็นคนที่ดีที่สุดเป็นคนที่เขาแบบ เขารู้สึกกับคุณมากๆอะนะมีผลต่อใจเขานะคะ มีชาวธนูขึ้นมาแล้วก็ชาววันศุกร์นะคะขอดูซิ action ของเขานะคะ5ถ้วย ไพ่The World นะคะไพ่ The World เนาะ ต่างชาตินะคะคนไกลนักเดินทางนะคะคนที่เพียบพร้อมแล้วก็มีเสน่ห์เนาะ แนวโน้มเป็นยังไงคะ คือนกมองว่าในช่วงนี้ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้คืบหน้าขนาดนั้นนะเคยเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นไปก่อนนะคะยังมีความกลัวยังมีความกังวล ทั้งๆที่ก็ยังรู้สึกนะนกมองว่าอาจจะเป็นทั้งฝั่งคุณฝั่งเขาก็ได้ที่แบบว่ายังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้นะคะยังรู้สึกว่าคือเหมือนยังไม่ได้รู้สึกปลอดภัยขนาดนั้นหรือยังไม่ได้แน่ใจขนาดนั้นว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังไงต่อไปนะคะอยู่ในช่วงของความไม่ชัดเจนแล้วก็ คิดอยู่นะรอดูว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เหมือนเป็นการดูสถานการณ์ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนะ ไพ่เดวิลแต่แน่นอนเนาะก็เป็นอะไรที่แบบ มีความ crazy กันมากนะดึงดูดกันสูงมากเหมือนกันต่อให้ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้ชัดเจนหรือมีสถานะก็ตามนะคะนกมองเห็นถึง ความหลงไหลนะคะ แรงปรารถนาที่มีให้กันและกันเนาะ ก็ให้โอกาสความสัมพันธ์นี้แหละ นกมองว่าในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาเนี่ย จะได้แสดงออกถึงความรู้สึกดีๆต่อกัน แม้ว่าจะยังไม่มีสถานะหรือความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ คุณทั้งคู่ก็ยังเป็นคนพิเศษ คนสำคัญให้กันและกันในเวลานี้นะคะ นกมองว่าอาจจะเกี่ยวกับอดีตของคุณหรือเขาด้วยนะคะ ที่ ทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังเป็นแบบนี้อยู่เนาะ แต่ก็มีการแบบได้เจอกันได้คุยกันมากขึ้นนะคะ ขอดูไพ่สรุปนะคะสำหรับ ธาตุน้ำนะ Queen of Wands พลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ นกมองว่าความสัมพันธ์ยังเป็นอะไรที่แบบ อาจจะคบกันแบบผู้ใหญ่ก็ได้หรือว่า มี สิ่งที่ต้องรับผิดชอบเนาะก็ happy นะคะ happy กับสิ่งที่เป็นอยู่ที่นกเห็นนะ ก็คือมีความสุข นะคะ เป็นคนคุยก็มีความสุขในรูปแบบนั้นนะคะ หรือในเวลานี้นะคะ ต่อให้ไม่มีสถานะก็รู้สึกว่าโอเค ตรงเนี้ยมันมีความสุขมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็รอดูในอนาคตนะ เป็นไพ่ที่แบบว่า รอดูไปก่อนนะคะ รอโอกาส รอ ที่จะเห็นถึงการ พัฒนาในความสัมพันธ์นี้ได้เนาะ ก็เป็นไพ่ของการรอคอยนะคะ นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับดวงความรักของชาวธาตุน้ำ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกการ support ทุกการ รับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ